ใครอยู่ข้างในผ้าม่าน อยู่ไหน อยู่ไหน ตัว ตัวอะไรอะนี่ อุ้ย
อ๋อมีชั้นหนึ่งด้วย
อุ้ย อ๋อ
เห็นแค่ตัวนะไม่เห็น
หนึ่ง สอง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
นิ่งนะ
พี่อยู่ไหน พี่พี่อยู่ไหนหาสิ ออกมาเลยเจอแล้ว เจอแล้ว อยู่ไหนนะ พี่พีท เอ้ย เอ้ย เจอแล้ว
อันนี้เราก็แต่งหน้ากันนะคะ
ตอนนี้ใครแต่งหน้าอยู่ลูก พี่แพร
เราจะแต่งหน้าตาม
อ๋อ ไม่แต่งไม่แต่ง
แต่ทุกคนแต่ง
อุ้ยให้น้าแนนแต่ง ให้น้าแนนแต่งเพราะหนูแต่งหนูเป็นลิง
พี่ ไม่
<laughs> ไม่ได้หนูแต่งแล้วหนูขุดจนเป็นวังหมดเลยอ่ะ
ไม่มันทำนี้
โอ้ my god
เพะเพะทาแก้มสีเนื้อ อืม
พี่พี่คะเราพาเพื่อนๆทัวร์วิลล่ากันดีกว่า
โอเค
ไม่มี
ถ้าตรงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะมีอุปกรณ์ลอย
เย้
ว้าวเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีอะไรบ้างคะเนี่ย
เยอะแยะเลย
มี มีปลาฉลามเหรอ
และนี่คือปลาวาฬ
ปลาวาฬ
วาฬไม่ใช่ปลา
อ๋อ วาฬไม่ใช่ปลา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฉากลอยกระทงค่ะ
เต่า หา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฉากลอยกระทงค่ะที่จะทำ อี พี ต่อไป
นางนพมาศนั่นคือที่ถ่ายนางนพมาศ
นี่ ไอติม
ไอติม กินไอติมหน่อย
กิน
เฮ้ย แต่เรามีไอติมอยู่ในตู้เย็นจริงๆนะ จะไปกินไหม ไอติมโอริโอด้วย
เออโอ้โอ้โอ้
ไปไหม ไปไปไปดูกัน
ถูกนะ
แล้วก็ อุ้ยตู้เย็นนะคะเสบียงของเรายังไงอยากกินอะไรคะ
เปียง
เสบียงค่ะ อ่านหนังสือหรอ
อ่านไม่ออก
หัวยุ่งหมดแล้ว ว้าว
ว้า
ว้า
ว
ว
อันนี้คือชีสนะคะ เราเอาไว้ทำอะไรกัน
ว้าว
เอาไว้ทำอะไรกัน
ปียาง
อ่ะ โอ้ยทำไม่ได้
อ่า อุ้ย มีไอติม อันนี้คืออะไร
อันนี้น่าจะเป็นไมโล
ไมโล แล้ว
ไอติมไมโลไมโลคิว
อ๋อ
แล้วก็คิทแคท แล้วก็ โอริโอ
อาริโอ
อ้าวมาลูกมา เอารสอะไรดีคะเด็กๆคิดแคท
หนูเอาคิดแคทค่ะ
ไอติม
เอาเอารถไมโลคิว
ไมโล
พี่ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มอนปิดปิดไม่รักเก้าอี้แล้วค่ะ
อันนี้ใคร
อ่ะ มอนนี่ อุ้ย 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 ไอติม ใยไหมเปิดฝาเลยค่ะ อู้
โอ้
อันนี้คือโอริโอนะคะ
มันไม่เปิดให้
อ่ะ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 ส่วนอันนี้คือ คิทแคท ส่วนอันนี้ของ ใยไหมคือ
ไมโล
ไมโล อ่ะ แล้วก็แม่แหม่มจะตักใส่จานให้นะคะ
ด้วย
เรามีแต่จานพลาสติกนะ เราไม่มีโคนไอติมใดๆ อ่าหนึ่งที่เหลือเราปิดนะคะ อุ้ยของน้องพีชจะมีเม็ด เม็ดมันอะไรเม็ดคิดแคทข้างในด้วยเนี่ยกรอบๆเนี่ยเออใช่
นี่ไง
ต่ออุ้ย ขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรโต๊ะไม่สกปรก <laughs> อันที่สามนะคะ
อ่า
อร่อย
อ่ากินเลยสามคนสามจานพร้อมกันเลย อ้าวหนูก็กินสิพี่พีชตักให้น้องกินให้น้องดูหน่อยลูก อ่าพี่พีชอ้ำพี่พีชอ้ำ
ใหญ่เกินกินไม่ได้
โอ้ย อืม
ไม่ใช่ช้อนหน่อยยังไง
อืม
รสชาติเป็นไงมันออกโอวัลตินไหมคะ ใยไหม ออกแล้วคะ
อ๋อมันมันมันมีเมล็ดโอวัลตินเอ้ยมันมีเมล็ด
นี่ เขาเรียกว่า choc chip choc chip
ไมโลคิว ช็อกจิ๊บ
เรียบร้อยละ อร่อยเนาะ มีเม็ดอันนี้ด้วยเม็ดคิทแคท มันอะ
ไม่คิดแคทมาเหมือนคิดแคทแต่ว่าเปรียบวงกลมแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นอะไรพวกนั้นอ่ะ
อืมอร่อยไหมคะพอกินรวมกัน อะไรนะลูก
ขอนั่งได้ไหม
ได้ค่ะ เมื่อยเหรอคะ
เหนื่อย
อ่ะมันอ่ะ อืม หมด อืมเย้ ชอบชอบ
เย็นปากขอรีบกิน
อร่อยเย็นปากใช่ไหม ใยไหมหายไปไหนแล้วเนี่ย
คนที่พิบตาได้
หืม อืม <laughs> เฮ้ยเป็นตาเลย อืมไปรีวิวห้องนอนที่
นางนพมาศ
นางนพมาศอันนี้คือเป็นชุดฟินาเล่นะคะ
นางนพมาศอยู่ในพม่า
<laughs> ชุดผีชุดผีผ้าม่าน น้องมารี
เริ่มมา
หื
เริ่ม
อืม
ป้อนน้องหน่อยป้อนน้องคำหนึ่ง
เออเออเออ
อื
กะกะละละกะละ
ม
คืออะไรเอ่ย อ๋อ
อ่ะไปน้องพีทไปดูห้องนอนกัน
นี่ค่ะห้องนอนเกิดจาก
โอ้นี่คือห้องนอนนะคะ
เด็กค่ะเกิดจากเด็ก
มีทีวีด้วยเล็กๆกำลังดูรายการพระมหาสมปองกันอยู่ <laughs> แล้วก็ นอน
ว้า
ว่า good night กินเสร็จแล้วนอน
ปิ้ว ได้
นี่มีผ้าม่านด้วย ตัวอะไรอะนี่ ตัวอะไรนี่ <laughs> แล้วก็มีมีอันนี้
มีแอปแพด
โอเคมี iPad นะคะ
นี่
อะไรนั่นอะ
เขาจัดมาอย่างแรงแล้วพังเลย
ไปดูหนัง
แล้วก็ อุ๊ย น้องเยมอนเข้าห้องน้ำอ่ะ อ่ะ ที่จังเหรอ ขี้โม้จริงๆเลย นี่
เล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ เดี๋ยวค่อยเล่นนะคะ
โอ้ยจิบ
แหละ มอน แหละแหละ <laughs> อ่ะ
เออโอ้ย
Good night บ๊ายบา
มันหนูไม่ได้นอนอ่ะ
ย ไม่นอนแล้ว Good night Good night บ๊ายบาย
คนละนิดนะ
เดี๋ยวตกเตียงคอยดู มาว่ายน้ำมาว่ายน้ำมา มาเลยมา หาแม่หาแม่ มาไหม
อามี
ไปให้ดีกว่า ธรรมเนียมของการกินชาบู
เราถ่ายรูป ไม่มีอะไรมากเรา
บ๊ายบาย
เอ๊ะ